สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกเช่นเคยเลยครับพี่น้อง พ้อกันแต่เช้าอีกคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ ออกหมายยิงปลาคือเก่าแล้วครับพี่น้องไต่ฝายคือเก่าครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่สามแล้วยิงปลาไต่ฝาย ที่เขาเจ้าเปิดน้ำ ปุ่นเปิดมาสีเบ็ดนะ เขาไม้เก่าครับพี่น้อง นี่ครับแถวนี้ละใกล้ๆนี่ มา มานี่พี่น้อง มาลุ้นเบิ่งกันครับ ขึ้นหางเรียบร้อยแล้ว ส่วนมากมันจะอยู่ว่างหันครับนะ ยิงแต่อยู่หันมือนั่นก็ได้ ยิงสี่เทีย <laughs> เทียหนึ่งลืมปลดเซฟพี่น้อง โอ้หางเทียมฝ่าๆมันลืมเลยแนวนี้ กด เหนียวไก่จนไหน สะดุ้งเลย <laughs> โอ้สนุกบ่ได้จำปลาตัวนั้น บัดได้ยิงขามจ้อย เดี๋ยวลุ้นมือกันครับพี่น้องน้ำก็ไหลแห้งก็ครับ พวกเขาเจ้าสิวันแหอยู่นะ แดดกำลังออกอมทอมอยู่ โอ้เห็นคนซะแล้ว โอ้หันหน้าให้กัน ปื๊ดตอนขึ้นบ่ยิงเด้ ยิงตอนมันลง ตอนมันแล่นออกมาโอ้ยว่ามันรู้ละติจิก โอ้ยังอยู่ โอ้ย ของบ่ โอ้ของของ เป็นตะหลุดบ่ เอากิ๊กไปเอาเนี่ย ป้าดหันหน้าให้บ่ยิงเนาะ เอาตอนมันลงแล้ว เตรียมแรกมาแล้วพี่น้องเอ้ยมีคนมาเอาให้พร้อมพอดีมับเลยครับ หลานไส้พี่น้อง <laughs> คนบ้านพยมด้วยนี่ อ่าน้องเรียกพุ่น เอาปล่อยมันลงหันละลงหันเลย
โอ้ใหญ่เด้อ
โอ้ โดนได้เลยอีก
หาง
ถือหางดิ <laughs> ป่ามันลงแล้วเนาะ ออกจากอุ้มผูผูผูมา โอ้ <laughs> เกียบสิบ่ถือพี่น้องเลย <laughs> โดนหางน้อยเดียว โล่น้อยๆแล้วเนาะนี่โล่อยู่ดอกต้น บ่มันซ้ำตัววัน ถือหางน้อยเดียวพี่น้องเอ้ยปลาลงแล้วเนาะ <laughs> ตอนเขาขึ้นบ่ยิง แต่ว่ายิงบ่ถือดอกตอนตอนขึ้น ถ้าจะยิงปลาขึ้นพี่น้อง อย่ายิงตอนมันขึ้นเลยให้มันเขาลงซะก่อนดึกเลยบัดนี้ ถ้ายิงตอนขึ้นบ่ถือแท้ สากปิดเลยแหละ พอลงปั๊บกำเลย ไปขอเมียนก่อนครับ มาพี่น้องมาลุ้นต่อครับ ง่ายปัน กบละ แดดไรก็สิยับไปหม่องเก่าคือเก่า แดดดีจะนายมื้อนี้ ปลากำลังสิหนีดึกถือหางพอดีพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นเบิ่งไหมครับ สิมีบ่ สามมือแล้วมือนี้ บอกมันอยู่นี่ มีก็สิมีห่างๆเด้อมือนี้
เอาปลาตัวนี้
โอ้ดอก
ว้าแน่นอนหรอไปพี่น้องหางทำฝ่ามือพี่พี่
เอาครับพี่น้องยิ่งแล้วแต่ว่าไทยบ่ทันครับ <laughs> กดบ่ทันเลยพี่น้องเลยเมื่อกี้ คลองแล้วครับนี่
หางทำฝ่ามือนี่บ้าง
โอ้ยพันเต่าก็ออกมาครับ <laughs> บ่สิได้ลงเอาติบัด
ฮะ
บ่สิได้ลงเอาติ ดึงบ่ได้แท้
แต่มันอยู่บ้านไหนอยู่บ้านนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
อยู่
โอ้ยมันอยู่ในปลาแก่บ่เนาะ กดกล่องบ่ทันแล้วพี่น้องปลาเร็วคือหยังนี่แหม
มันขึ้นตอนไหนวะ
เพียมันโผล่ขึ้นจากพี่รูๆมา โอ้โอ้เกือบล้มปรากฏ แล้วว่าลูกดอกมันคือเขามาพีซั่นดิ
บางแห้งสุดบาง เอาได้บ่หรอ
จักเดี๋ยว
มันถือความจริงมันก็บ่ดิน
แม่อยู่ไหน อุ้มเก่าอีกแล้วเนาะยังบ่อยากลงน้ำลงไปแล้วขั้นรถ โอ้นี่นี่เห็นนี่นี่ ตัวบ่ใหญ่ปานใด ค่านี่ค่าลูกดอกอยู่นี่สิสิหลุดบ่ฮะ
บ่หลุดหรอก
ฮะ
หาคนเราบ่หลุด
นี่เนี่ยนี่นี่ขนอยู่เนี่ย
ดึงดึงได้บ่ดึงบ่ได้ก็ต้อง
มือเงาๆสิใครอยู่หรอวะ เอามาจับเถอะพ่อดู ขอว่างไว้ก่อน เดี๋ยวพี่น้องเห็นอยู่ครับนี่ ข้าลูกดอกอยู่ครับข้างาแก่ซื่อๆนี่ ดึงเลยแหละ
ดึงเบิ้ง
อดทนอยู่เอามาจับนี่ไว้เดี๋ยว
ฉัน
ว่ามันบ่โดนไหมพี่น้องเอ้ย
บนเธอ
มดแดงเลยล่ะ
ได้ไหมใส่ป่า
นี่มาทั้งพี่นี่นี่นี่โอนต้นอยู่ในเวียดนามแล้ว
โอ้ย
นั่นนั่นนั่นเวียดนาม
ลูกดอกอยู่ไหน
ลูกดอกก็อยู่ป่านั่นล่ะ
ก็สอดตัวนี้
มันสอดอยู่เขาดึงมามันเลยเขามาหั่นซื่อๆเดี๋ยวเดี๋ยว
อีหลีตัวมันถือ มันถือหัวอีหลีเด่นเห็นหัว
ถือกลางตัวนี่นะ
ถือหัวแล้วเขาตีอุ้ยพ่อแม่นกลางตัวโอ้มันคือแมนมอมคนละตัว
มดแดงมดแดงเอ้ยกับตัวนี้ล่ะคนละตัวได้อีกล่ะ มดแดงหลายแต่พี่น้องมีแตนบ่ล่ะดึกคุ้มตาข่อยซะเด้อ บ่แนวเลย ปลาเริ่มสิอยู่หกแล้วพี่น้องเอ้ยย่านย่านย่านเดี๋ยวให้จับได้ปลาก่อน โอ้ย ยังยัง โอ้ย หลุดหรอวะ ฮะ
ปล่อยเสียกซื้อ
เอาดึงขึ้นมาจังหน่อยดู เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเนาะ
ปล่อย
โอ้ยเอาปล่อยบัด โอ้เกือบหลุด <laughs> ตัวใหญ่ปานใด โอ้หมดแดง
มันแมนบ่มันตัวนี้
แหมน
เออตัวนี้เหรอหางมันยังไง
หางพื้อออกมันก็ยังสี่เลย โอ้ เกือบได้ลงเกือบหำเปียกพี่น้อง บ่ได้ดอกช็อตยิ่งได้แต่ช็อตออกขึ้นนี่นะ <laughs> งานมา
ไปแล้ว
รอดนะ
เออกินไปเลย
ขาอย่างไร
กดก่อนที่หลัง
ยุ่นบุบรด ลงขึ้นใช่ไหม โอ้
กดเอาพี่เลย
บอนโปดยุ่นถิ่มสิ เอาหลอดมาเลยหลอดขึ้นมาหลอดปลดดึงเสาเอาพี่กันเลย
เออเออ
ปล่อยเชือกออกไปอีกมันค่ายังนี่
เนี่ยจะสาวไหมล่ะ
เอาเสาดูเนาะ
เอาก่อนไหวลูกดอกขึ้นมา โอ้
โอ้ ดินดีจ้ะ
โล โล เออมาไหน
ไปโทรมา
ต่อต่อเราบอกมึงไปต่ออยู่ไหน
กลางตัว เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนพี่น้องดินดีพด สวยมากว่ามีปลาเลยพี่น้องเอ้ย มันหลายมือแล้วกันเป็นมือแรกสิไข่อยู่ ปลาก็ลึงน้ำลึงหยังตอนเปิดน้ำใหม่ๆนี่ปลาสิมาวนบักย่างคักเลยพี่น้อง
ร้อยออกไปข้างนอก
เดี๋ยวนี้เขาไปอยู่ในอุ้มหมดแล้ว อยู่ในพุ่มแม่นบ่ มีแต่อยู่ปลายพุ่มบ่
เออ มันสิออกไปขึ้นไปข้างปลาย
อยู่ลึกๆพี่น้อง แมนสักยิกๆเลย
หมุนสิวะ จะได้ลงไป
บ่ได้ลงดอกมัน
ตายแล้ว
เสร็จจริงดิง เฮ้ย ที่ว่ามันของ
โอ้โห
สักยิกๆเลยถือจุด ถือจุดถือจุด
ตัวใหญ่เลยตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ เอาอันนั้นมาเนี่ย รองเท้าไม่พอเลย ถือจุดเลยพี่น้องเลย
ตายไปแล้ว
ก็สิฟื้นอยู่ตัวสักนิด
ถึงข้าวอยู่แต่คนน่ะเป้า
เบียร์แต่มัน <laughs> เบียร์แต่มันได้ขามเหล็ก
คนน่ะเป้าลงโพด
โอ้ ตายเลยเหรอวะพี่น้องนี่มันสักยิงๆเลยไหม
ฮะ
สักยิงๆเลยว่ามันตายเลยเหรอวะ
เออก็ยังมีอยู่บ้านน้องออมเหมือนกัน
เออ โอ้ย เอาเขี่ยของขา โอ้โห ถือมองมัน เออ คือเลยพี่น้อง
โอ้โหตัวใหญ่
อู้
ตัวสองอ่ะ ตัวสีสองโล
โอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ย
เว้ยสองโลไม่อยู่หรอก
ฮะ
ที่ดีสองโลแท้ๆเนี่ยครับ
เมียนบ่ เออ โอ้บอนจะจองโลอีหลีติ
สองอีหลีมันใหญ่กว่ายังใหญ่เลยเนาะมันขึ้น
โอ้ย
จังมันขึ้น
ข้านขามแต่เล็กนี่นะพี่น้อง <laughs> รอดกับบวิดขี้โพ ขี้โพบวิด
เดี๋ยวมันขึ้นวันยามคนลงขึ้นแล้ว สองบ่อยู่ดอก สั่งคนที่ล่ะเอาแนวสั่งมาบ่
มา
เอาดิจิตอลสั่งบ่
เออเตรียมสามแล้วพี่น้อง
เอาดิจิตอลบ่
ใส่
ดิจิตอลสั่งอยู่วะ
มา เอามาลองมึง คนสิลงนะเนาะพี่น้อง สิลงหมายเลยไหม
เขากระดูกทั้งต้น
สักงี้อีกเลย กลางเป่าเลยครับ กำลังจะขึ้นงาพอดีใส่เลย ฮะ เดี๋ยวพันเตา ดิจิตอลอยู่ไหน เตรียมสามเลยพี่น้องอยู่ในถุง ปุ๋ยครับ นี่สองตัว เงาเลย
ก่อน
ครับนี่เงาเลย
สองโมอยู่นี่
สองโลก็อยู่เลยจีสองตัวนี้บัวได้ตายอยู่พี่น้อง
โมอยู่ เอา
ขอใส่
บอกกู
บ้านได้ปลดอยู่
เอาออกก่อน
ปลดก่อนปลดก่อน เดี๋ยวปลดแป๊บเดียวพี่น้อง นี่นะปลดเชือกนี่นะ แกเนี่ย
โอ
แก้เชือกเลย
ย
<laughs> โอ้ยิงเลยนะ เอาดิจิตอลแบบไหนนะ
ที่ตอนเลย พอใส่ลงไป
กองอะไรมีมันค่อยกองวะ
พอเหงือก มันก็ เหงือกมันก้อนนี่เด้
ใส่ดิจิตอลไปเลย
เด้ดิตอนตัวเลขเราไปเรียนรู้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 
ใส่ตัวเลข อยู่ทั้งหมดเลย
นี่นี่เราตัวเลข
หลุดแล้ว
เอาเบิ่ง
พอไหม
เอา
ดินใช่ไหม ใส่เบิ้งทั้ง เท่าไหร่พอเห็น บอกความบอกความบ่เห็นหง
โลเก้า
หืม
โลเก้า
โลเก้าติหนึ่งเก้าหยัง
หนึ่ง หนึ่งจุดเก้าห้า
โอ้ เกือบสอง
บอกแล้วมันก็สองโลค่ะกันเหลือขั้นสั่งอันนั้น
อืม
อันนี้มันอันนั้นสิ
อืมจะสั่งมันสิบ่คือกันเด้ โลเก้าพี่น้องเกือบสอง อันนี้เลยสองตัวนี่เลย
ครับ
คล้องวะ
กอเบิ่งที่
กอกอตรงปุ๋ยเลยนี่นี่ คือกอทางนั้นก็เฮียซะเลย
ที่เทออกมาเกาะแต่ละตัวกันเลย
บ่ เออว่ะโอ้มันดิ้น
เทออกมาเกาะแต่ละตัวตัว
ดิ้นมันดิ้น กอเออกอหันรถ เท่าไหร่
เดี๋ยวมันสัตว์กัน สองโลสอง
สองกิโลสอง
พอดีเลยสองโลสองเป๊ะ
แสดงว่าตัวละโลกว่า มันบ่ลื่นกันไปเลยนะปลาตัว
เออ ดี
อุ้ยดีว่ามันเหยียบบังกัน
โอ้โห
เดี๋ยวใส่ถุงปุ๋ยก่อนพี่น้อง อ่ะพี่น้องไปเดี๋ยวมันรุ่นต่ออีกจะวางจะเข้า กันบ่คือกับจังสิเขายัง ว่ากันไหม มันสวยแล้วพี่น้อง หลงมาจากไหนบุตัวนี้ <laughs> ดีนะเปิดกล้องท่านพี่น้องเอ้ยที่แรกอยู่พี่เด้ครับนี่ พี่ขึ้นอยู่พี่ใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ย พอจมลงไปแล้วก็มาเข้าไอ้ ปลาแก่นี่จังไดก็สอดแท้วะ สอดออกพุ่นพอดีเปิดกล้องท่านเกียบสิเปิดบ่ท่านแล้วเนาะ บ่ได้ดินเลยตัวนี้ โลเก้า โลเก้าจุดห้าเกือบสอง คันมันจะสั่งทำใดทำหนึ่งก็สิได้สองคนละเดี๋ยว หารุ่นเบิ่งอีกพี่น้องมันสิมีบ่ พุ่นทั้งพุ่นก็นั่ง ขึมอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยฟังทั้งพุ่น จอบเพื่อนครับ โดนอยู่นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว่ามันถืออยู่แล้วถือถือถือครับถือครับ
ถือถืออู้ตาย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  พี่น้องมาเบิ้งเลยมึงพี่น้องทั้งไกล
โอ้
ตีตัวชมเลยวันนี้นี่ครับชัดๆเลยวันนี้
โอ้โอ้
แม่พวกนี้ตัวเอาอีกแล้วตัวนั้นขึ้นแล้วเนี่ย
ทำกันบ่
ว่ามันคลองละตีเตา
มีบอกมีบอกสำรองนะบอก
มีลงมา
ฮะ
เฮ้ย บอกคอได้หนิไหม
มันอยู่หันตรงไหนนะ
ของวะ ของของของบอก
คลองละเด้อพี่น้องไอ้บัดนี้
ย่างมาท่านนี่ย่างมาท่านนี่ครับผม ปีนมาท่านนี่
ใช่ ของเลิกมาได้บ่
อยู่ในนี่แหละเอารองเท้ามาให้พ่ออีกดู
มุดที่กันเนี่ย
ของอีกแล้วพี่น้อง ตัวบังหันบ่ของตัวนี้ของแล้วครับ
นะ
สูงหันบ่ของเลยลงแปลวคือเขา
อาบน้ำยามมื้อแลงมันเป็นเรื่องปกติ
เอาเอาเท่า
โอ้แดดร้อน
มันก็ออกมาอยู่เรื่อยๆ
อาบน้ำยามมื้อแลงเป็นเรื่องปกติ
มันก็ค่อยออกเรื่อยๆอยู่นั่นแหละ
เออมันออก
เห็นมามันก่อน
ไม้นี่เดี๋ยวลงสู้มือเด้
ลงสุดโต
ยิ่งจับมือแล้วนี่
นี่มันขึ้นอยู่นี่นะมั้ง
แม่นมันอยู่แต่ไหนนี่
นี่นั่นนี่นะ
แม่นครับมันอยู่แต่ไหนนี่มันมันอยู่สุด มันอยู่แต่เพียง คือ
โอ้ที่หำเปียกอีกติพี่น้องบัดที่นี่ <laughs> โอ้
ตาย
ห่วย
อยู่บ่
ดูนะ
ปล่อยเบิ้งปล่อยงาน
มาจับไปพ่อดูเดี๋ยวสิลง
แล้วก็กินตัวนั้น
ของแล้วพี่น้องของแล้ว
ไปยังครับผม
ปะคอ
ก็ดิ
ฟังกันนี่คือรูปเยอะ
บ่ใหญ่ปานใดดอกอยู่โลกลัวนี่นะตัวนี้
โอ้โหไปไงโลกว่า
<laughs>
โอ้แถวบ้านนี่
เอาคือบ่ดินหรอบัดนี้
คือบ่หนัก
ฮะมันของอยู่นี่นะ
เสียบคุยตัวนั้นคือบ่ตัดออก
มาถือกล้องเห็นไหม
เดี๋ยวพี่น้องลงไปเอาแป๊บเดียวครับ เอา
ถือกล้องเห็นไหม
มามามา
เอาไว้สิ ลองเลย
เอาเด้อ
มือ
มาคือให้มันโอ้เอาไป
เชือก
อย่ามือถึก
เชือก
กลางนะ
โอเคได้บ่
เชือกฉีกขาดดิปกติ
ฮะ
เชือกฉีกขาดด้วย
บ่นะ
เออมันถึงมัน
นะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้ว
โอ้อย่าว่าใส่แว่นตาลงสติ
นี่ตัวลงนะครับผมโอ้
โอ้ หำเปียกย่ำแรงเด้อชูมือหำเปียกย่ำเศร้าเด้อพี่น้องเอ้ย ฟองยังวะ
หินดิแน่นปาน
ฮะ
หินนี่ดิ มันคือบ่หนัก
โอ้หนุนเลยที
มันคือบ่หนัก
เมื่อกี้มันก็พึบพับพึบพับอยู่เลย
ใช่แล้วปะ โอ้เลิกขึ้น
ปุ่นปุ่น หัวไม่ปุ่น
โอ้ หมดแล้วครับผม หมดน้ำแล้ว
ปลาดินอยู่ ยังดินอยู่
ยังดินอยู่
อืม
แมนแมนได้ได้ตัวเนี่ยขึ้นมาแล้วครับโอ้ยเบิ่งพี่น้องด้วยครับผม พี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
โอ้
มีตัวแท้เมง
บ่หลุดพี่น้องบ่หลุด
ว้าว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 โอ้สุด
อุ้ย
โอ้มิ
ยอดโอ
กี่รุด
นมินมินมิน้
มินมินมินจับไหมจับไหม
หักคอเลย
จับไหม
โอ้มินมินมิน
โอ้ตาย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 
มินมินมินโอ้โหเกือบหลุดเกือบหลุด
โอ
โอ้
้
เอากำขึ้นไปจับ ใส่โลกล้วยนะพี่น้อง
ว้า
ไปไปเลย
โอ้เล่นน้ำย่ำแรงพี่น้องเอ้ยมาเลย
อ่ะมันขึ้นดับเอง
แต้มซีครับ
มันขึ้นดับเอง
โอ้
ฮะมันขึ้น
บ่นา อันหลังที่เราบ่เป็นหยังแตะที่แหละอย่าเห็นหูแตะแค่เดียวเออ
อ๋อโอ้ตายตายตาย
เดี๋ยวโทรศัพท์เฮาละ
โอ้ ลงยังสี่ไม้พอแตกด้วย
ว้ายบ่เป็นหยัง
ยังยังดีครับ
แต้มซีพี่น้องแต้มซี
เบิ้งเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งตัวปลากันโอ้
น้อยเดียวหนึ่ง
ไปลุ้นปลา
เบิ้งเบิ้งตัวปลาตัวปลาแม่งบ่ธรรมดามาธรรมดา
เล่นน้ำยังบ่แรงแล้วเหมือน
อู้
พันเตาบ่อยู่หรือบ่ได้
ใส่กำลังงาม
สุเทียมีแต่พันเตาเหรอลุง
แม่งยิงถึกส่วนไหนนะบัดนี้
เขาไปเนี่ย
ไต่แก้ม ไต่เหงือก ไต่เหงือกพอดี โอ้โห
โอ้ใหญ่อยู่โลกวนนะ
งามงามงาม
ตั้งที่ล่ะ
นั่นดีสั่งมา
โอ้โห
ตั้งที่
เตรียมมาตรฐานสากล
โอ้
ไอตุ
เฮ้ย
ไอตุ
พัดเตาโทรมาติ
นาที
แม่นบ่
ไอแมน
คนลงน้ำแล้ว
อืม
ดินบ่ นี่มาเบิ่ง กล้องไปจับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหลุดแล้วหลุดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพอมันคืนก่อนนะ
ขึ้นเบิ่ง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 
มันมาทันได้คืนทรงเลย
ยิ่งตัวเองก็ตั้งตัวนั้นแหละพี่น้อง
อ่า อันนี้
โลขีดหนึ่ง
บ่จังจังสี่มันนั่นบ่ได้
โลขีดหนึ่งหรือสองขีด ประมาณนี้แหละ
โลสองครับโลหนึ่ง
โลหนึ่ง
ฮะ
โลหนึ่ง
โลหนึ่งขีด
อ๋อมันคือบริษัท
เออ
อ้าวโอเค
ได้ทำนี่ครับมันทำมันดินแล้วคือทำนี่เลย
โลหนึ่งขีด อ่ะ
โอเคสุดยอด
รุ่นเก่าเหรอตัวน่ะ ไปพี่น้องแต้มที่สี่ครับ เดี๋ยวขอเมียนก่อนครับพันเตาเอ้ยพันเตาปลดก่อนครับ ไปพี่น้องคำแล้วล่ะ นี่สิบริยี่หรอก สิได้สี่แต้มนี่แหละครับ แต่ว่าช็อตหนึ่งนี่บ่ได้ ได้สามช็อต <laughs> ช็อตหนึ่งนี่ยิงก่อนเลย เดี๋ยวที่เอาปลาออกให้เบิ่งพี่น้องเทลงเลยล่ะ เอาอย่าว่าแลนลงน้ำขึ้นเด้อบ่ได้แลนลงน้ำปล่อยเลย เบิ้งครับพี่น้องคน สี่แต้มครับ เพิ่นนี่ใหญ่กว่าหมู่ ไอ้โลเก้าจุดห้าเกือบสอง สั่งดิจิตอลซุ่มหมู่นี่มีแต่โลกลัวครับนี่ อย่าว่า อันนี้ก็สิโลหนึ่งอันนี้ก็สิโลสอง สั่งร่วมกันได้สี่แต้มครับมื้อนี้ <laughs> บ่ตายจักตัวโอ้ใส่ถุงปุ๋ยเขาทายอะเนาะ บ่ตายจักตัวพี่น้องใส่ถุงปุ๋ย เอฟซีมายามอีกต่างหากเด้พี่น้องมาตอนช่วงค่ำครับนี่
สวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีสวัสดี
สองท่านครับ อ่า มาแต่ทั้งไก่อยู่พี่น้องเอ้ย
เอ อ
บ่มาแต่เช้าเนาะพอได้ ไอ้
อืม
มายิงป่าน้ำกัน
สี่ดีแล้วมาเบิ่งตอนจบในได้ป่า
มาเบิ่งตอนจบแต่ว่าท่านเราก็มาท่านตอน
เบิ่งตอนจบ ตอนจะจบแน่นอนแน่นอน
ได้ปลาอยู่ดอก เราตายให้พระโยมโดดน้ำแล้วเว้ย มันพันเตาอยู่ดิวะไอ้พันเตาเดี๋ยวลงน้ำ
มันตัวใหญ่ดีต้องยอมรับต้องยอมรับ
ตัวใหญ่
สุดยอด
ใหญ่ครับ เฮ้ย
ใหญ่
เกือบสองแล้วตัวนี้
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับใหญ่
เกือบสองโลพี่น้อง
ตัวนี้เกียบบ่ถึกเนาะถึกขา
ตัวนี้มันมันลงแล้วคือนี่ละตัวแรกนี่ถือหางเนี่ย
โอ้ตัวนี้เล่ง ว่าตัวนี้เล่งดีตัวนี้เล่งถือตั้งแต่ท่อนบนลงสอดข้างล่างปดเลย สุดยอดสุดยอด
แต่มันอ้วนไหม
จับที่ถุงได้ไหมผมเปื้อนแล้ว
เดี๋ยวจบคลิปก่อน เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ที่เอาซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังไปพอกันไหม
ทำตัวนั้นที่เขายิ่งเดียว
สวัสดีครับพอกันไหมคลิปหน้าครับ
ตัวนั้นโลแปดโล
ไปเข้าบ้าน
ป่ามีตัวงามๆ
อ้วนขนาด
ยอดสุดยอดทีนี้อืม